นอนพี่น้อง หนทางยาวไกลแท้แน่นอนจ้า พระท่านได้หอดหน้าก็จะมาเก็บวิวสวยๆให้พี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง ไว้ซ้ำนี่ยายลี่ก็สิ ขี่รถเก๋ง เมื่อหน้าเลี้ยวพี่น้องสวัสดีทุกคนจ้า ทางเมื่อบ้านยายลี่เนี่ย หนองสาธารณะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ด มันก็ได้เครื่องทาง เครื่องทางบ่ทันหอดหน้าพี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนอยู่ก็มีอีกคันหนึ่งรถเก๋งก็ได้ คันนั้นหาเบรกใส่บ่ได้พี่น้องบ่มีเบรก ก็เลยเอาขี่คันนี้ล่ะค่ำแล้วยายลี่ก็สิอวยเมื่อล่ะพี่น้อง อวยเมื่อแล้วนี่ อวยเมื่อก่อน เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง ไว้ซ้ำนี่ยายลี่ก็สิ ขี่รถเก๋ง เมื่อหน้าเลี้ยวพี่น้องสวัสดีทุกคนจ้า คันน้อยๆยายลี่นี่แหละ น้อยๆเก่าๆนี่แหละรถเก๋งยายลี่ก็ได้ ขี่มานี่เศร้าปีแล้วพี่น้อง คันเก่าๆเนี่ยของเก่าเลยพี่น้อง นี่ถ่ายพี่น้องเบื้องทางเมื่อบ้านก่อน ถ่ายพี่น้องเบื้องทางเมื่อบ้านนี่พี่น้อง หนองสาธารณะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดแเก่าซ้ำกันเลยก็ยายลี่ อ่าคลิปนี้ก็นอนพี่น้อง หนทางยาวไกลแท้แน่นอนจ้าเอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง ไว้ซ้ำนี่ยายลี่ก็สิ ขี่รถเก๋ง เมื่อหน้าเลี้ยวพี่น้องสวัสดีทุกคนจ้า ทางทางหันมาทางนี้ก็สิเมื่อหน้าล่ะพี่น้อง ทางนี้ก็สิหันออกเมื่อหน้าแล้วไปนอนพี่น้อง หนทางยาวไกลแท้แน่นอนจ้าคันเก่าๆเนี่ยของเก่าเลยพี่น้อง นี่ถ่ายพี่น้องเบื้องทางเมื่อบ้านก่อน ถ่ายพี่น้องเบื้องทางเมื่อบ้านนี่พี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนอยู่ก็มีอีกคันหนึ่งรถเก๋งก็ได้ คันนั้นหาเบรกใส่บ่ได้พี่น้องบ่มีเบรก ก็เลยเอาขี่คันนี้ล่ะสิน้อง คันเก่าๆยายลี่นี่ล่ะ คัน ขี่รถคันเก่าๆนี่ล่ะของเก่าของเก่า มันก็ได้เครื่องทาง เครื่องทางบ่ทันหอดหน้าพี่น้อง คันเก่าๆเนี่ยของเก่าเลยพี่น้อง นี่ถ่ายพี่น้องเบื้องทางเมื่อบ้านก่อน ถ่ายพี่น้องเบื้องทางเมื่อบ้านนี่พี่น้องคันเก่าๆเนี่ยของเก่าเลยพี่น้อง นี่ถ่ายพี่น้องเบื้องทางเมื่อบ้านก่อน ถ่ายพี่น้องเบิ่งทางเมื่อบ้านพี่น้องฟ้าแล้ว เอามาถ่ายหนองน้ำ หนองสาธารณะให้พี่น้องเบิ่งกันนะสะดอกทางผ่านหน้ายายลี่นี่คันน้อยๆยายลี่นี่แหละ น้อยๆเก่าๆนี่แหละรถเก๋งยายลี่ก็ได้ ขี่มานี่เศร้าปีแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วยายลี่ก็สิอวยเมื่อละพี่น้อง อวยเมื่อแล้วนี่ อวยเมื่อก่อน ตอนนี้ก็บ่เหลือพ่อโตพี่น้อง บ่เหลือให้เบิ่งพ่อโตพี่น้อง เหลือหยังน้อเหลือความทรงคันน้อยๆยายลี่นี่แหละ น้อยๆเก่าๆนี่แหละรถเก๋งยายลี่ก็ได้ ขี่มานี่เศร้าปีแล้วพี่น้อง กลับบ้านกลับบ้านเรา บ้านยายลี่ก็คือหน้ายายลี่ กลับบ้านเราแล้ว กลับบ้านกลับบ้านเรา บ้านยายลี่ก็คือหน้ายายลี่ กลับบ้านเราแล้ว ตอนนี้ยายลี่มาแต่ในบ้านพี่น้อง ยายลี่มาแต่ในบ้านก็ค่ำแล้วพี่น้อง สิน้อง คันเก่าๆยายลี่นี่ล่ะ คัน ขี่รถคันเก่าๆนี่ล่ะของเก่าของเก่า พระท่านได้หอดหน้าก็จะมาเก็บวิวสวยๆให้พี่น้อง ทางเมื่อบ้านยายลี่เนี่ย ตอนนี้ยายลี่มาแต่ในบ้านพี่น้อง ยายลี่มาแต่ในบ้านก็ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วมาถ่ายหนองน้ำ ให้พี่น้องเบิ่งกันนะสนดอกตะเวนกำลังสิรับขอฟ้าแล้วพี่น้องรับแล้ว รับขอพี่น้อง นี่ละหนทางเมื่อหน้าก็ได้เขาก็ได้เครื่องทางพี่น้อง เครื่องทาง เครื่องทางกับรถเก๋งตอนนี้ก็บ่เหลือพ่อโตพี่น้อง บ่เหลือให้เบิ่งพ่อโตพี่น้อง เหลือหยังน้อเหลือความโศกแน่นอนพี่น้อง หนทางยาวไกลแท้แน่นอนจ้า หนองสาธารณะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ด ทางผ่านหน้ายายลี่ หนองน้ำกับหนองบักย้ายพี่น้อง ใส่ประโยชน์อฟ้าแล้ว เอามาถ่ายหนองน้ำ หนองสาธารณะให้พี่น้องเบิ่งกันนะสนดอกทางผ่านหน้ายายลี่ เขาก็ได้เครื่องทาง เครื่องทางบ่ทันหอดหน้าพี่น้อง ทางเมื่อบ้านยายลี่เนี่ย ทางเมือบ้านยายลี่ ประท่านได้ฮอดนาก็จะมาเก็บวิวสวยๆให้พี่น้องพี่น้อง นี่ล่ะหนทางเมือนาก็ได้เฮาก็ได้ครึ่งทางพี่น้อง ครึ่งทาง ครึ่งทางกับรถเก๋งทางเมือยายลี่ก็ได้เนี่ยรถเก๋งยายลี่จอดอยู่เนี่ย รถเก๋งคันนี้จอดอยู่นี่พี่น้อง นี่ล่ะ ประท่านได้ฮอดนาก็จะมาเก็บวิวสวยๆให้พี่น้อง ทางผ่านนายายลี่ หนองน้ำกับหนองบักใหญ่พี่น้อง ใส่ประโยชน์ ทางเมือบ้านยายลี่เนี่ย ทางทางหันมาทางนี้ก็สิเมือนาล่ะพี่น้อง ทางนี้ก็สิหันออกเมือนาแล้วไปจำบ่พี่น้อง ย่านมันเหลือความทรงจำอยู่พี่น้อง ทางผ่านยายลี่จ้ะสิเมือนาจ้ะ ตอนนี้ยายลี่มาแต่ในบ้านพี่น้อง ยายลี่มาแต่ในบ้านก็ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วยายลี่ก็สิอวยเมือละพี่น้อง อวยเมือแล้วนี่ อวยเมือก่อน ทรงจำบ่พี่น้อง ย่านมันเหลือความทรงจำอยู่พี่น้อง ทางผ่านยายลี่จ้ะสิเมือนาจ้ะ สิน้อง คันเก่าๆยายลี่นี่ล่ะ คัน ขี่รถคันเก่าๆนี่ล่ะของเก่าของแก่พี่น้อง นี่ล่ะหนทางเมือนาก็ได้เฮาก็ได้ครึ่งทางพี่น้อง ครึ่งทาง ครึ่งทางกับรถเก๋ง เฮาก็ได้ครึ่งทาง ครึ่งทางบ่ทันฮอดนาพี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนอยู่ก็มีอีกคันหนึ่งอยู่รถเก๋งก็ได้ คันนั้นหาเบรกใส่บ่ได้พี่น้องบ่มีเบรก ก็เลยเอาขี่คันนี้ล่ะ ทางผ่านนายายลี่ หนองน้ำกับหนองบักใหญ่พี่น้อง ใส่ประโยชน์ใหม่ๆเพิ่นก็เคยเอาปลามาเลี้ยงมาปล่อยเป็นหมื่นกว่าโตพี่น้อง หมื่นกว่าโตพี่น้องคือสิเข้าใจว่าปลาเลี้ยงปลาปล่อยพี่น้อง <laughs> ว่าสิเปลี่ยนอยู่ก็มีอีกคันหนึ่งอยู่รถเก๋งก็ได้ คันนั้นหาเบรกใส่บ่ได้พี่น้องบ่มีเบรก ก็เลยเอาขี่คันนี้ล่ะ ตอนนี้ยายลี่มาแต่ในบ้านพี่น้อง ยายลี่มาแต่ในบ้านก็ค่ำแล้วพี่น้อง อฟ้าแล้ว เอามาถ่ายหนองน้ำหนองสาธารณะให้พี่น้องเบิ่งกันนะสะดอกทางผ่านหน้ายายลี่เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง ไว้ซ้ำนี่ยายลี่ก็สิ ขี่รถเก๋ง เมื่อหน้าแล้วพี่น้องสวัสดีทุกคนจ้า พี่น้อง นี่ละหนทางเมื่อหน้าก็ได้เขาก็ได้เครื่องทางพี่น้อง เครื่องทาง เครื่องทางกับรถเก๋งแล้วทางเมื่อยายลี่ก็ได้เนี่ยรถเก๋งยายลี่จอดอยู่เนี่ย รถเก๋งคันนี้จอดอยู่นี่พี่น้อง